ตัวเพื่อนๆหรือญาติที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยมีใครชอบซื้อของเก่าของโบราณเนี่ยมาสะสมที่บ้านกันบ้างไหมครับ แล้วของสะสมชิ้นนั้นที่ซื้อมาเนี่ยมีสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือพลังงานบางอย่าง ติดตามกลับมาด้วย เหมือนกับเรื่องที่ผมจะเล่าใน อี พี นี้ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพระจันทร์เต็มดวง เรื่องราวที่ผมจะถ่ายทอดใน อี พี นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของพี่ที่รู้จักกันครับ ก็คือที่บ้านพี่เขาเนี่ย คุณพ่อของพี่เขาเนี่ย ชอบซื้อของเก่าของโบราณเนี่ยมาสะสมที่บ้าน ซึ่งของพวกของชิ้นนั้นเนี่ย มันจะเป็นพวกประเภทประติมากรรมครับ พวกปูนปั้น พวกไม้แกะสลักอะไรประเภทอย่างเงี้ยครับ คือคุณพ่อของพี่คนเนี้ยเขาชอบมาก คุณพ่อของพี่จิ๊บเนี่ย ชอบมากนะครับ พี่จิ๊บเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่พี่จิ๊บเขายังเด็กเนี่ยนะครับ คุณพ่อของพี่จิ๊บเนี่ยก็ได้ซื้อ เป็นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาผู้หญิงพนมมือ นะครับ ซึ่งตามท้องตลาดเนี่ย พวกของโบราณไม้เก่าอะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ้างแหละนะครับไอ้ที่เป็นตุ๊กตาไม้ยืนพนมมือนะครับ ซึ่งคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยเขาก็ ไปเดินไปหาซื้อของตามภาษาเขานะช่วงนั้น ช่วงนั้นคุณพ่อของพี่จิ๊บเนี่ยก็จะอายุประมาณสักสี่สิบกว่าได้ สี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณนี้นะครับ ซึ่งครอบครัวของพี่จิ๊บเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวพี่จิ๊บนะครับ วันหนึ่งครับคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยก็ไปเดินซื้อของตามปกตินะ ก็ได้หุ่นไม้นี้มา หุ่นไม้ที่ผมพูดถึงข้างต้นเนี่ยแหละนะ เอากลับมาบ้าน และด้วยความที่หุ่นไม้ ตัวเนี้ย หุ่นไม้อันเนี้ยอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกลักษณะนามของมันว่ายังไงนะครับ ผมขอเรียกเป็นตัวแล้วกัน นะ หุ่นไม้ตัวเนี้ยก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ สูงประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับ ซึ่งตู้โชว์ตู้อะไรของคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยเขาก็จะ มีแต่ชิ้นที่แบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับ ชิ้นก็ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เซนนะ ก็คือแบบไว้ในตู้โชว์ได้อะ แต่ชิ้นนี้ที่ซื้อมาเนี่ย คือเอาเข้าตู้โชว์ไม่ได้ครับ คุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ย ก็เลยเอาไปไว้ตรง ข้าง ชั้นวางทีวีนะครับ คือตอนนั้นครอบครัวของพี่จิ๊บเนี่ยก็อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านประตูน้ำนะครับ ซึ่งห้องเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เป็นห้องสูตรเลยคือมีห้องรับแขกมีห้องครัว แบบหลายห้องอยู่นะครับมีห้องนอนอะไรแบบนี้นะก็คือเป็นคอนโดที่ครอบครัว สามคนเนี่ยอยู่ได้สบายๆเลย แต่ด้วยที่คุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยเขาชอบสะสมของ แบบประติมากรรมโบราณนะครับ แบบพวกไม้แกะสลักอะไรแบบนี้ปูนปั้นที่สวยๆเนี่ยเขาชอบสะสมเขาก็ จะมาตั้งโชว์ไว้นะครับ ไอ้ตุ๊กตาไม้ที่คุณพ่อได้มาเนี่ยอย่างที่บอกไปครับมันเข้าตู้โชว์ไม่ได้ เขาก็เอามาวางตรงข้างทีวีในคอนโดนะในห้อง ตั้งแต่ซื้อหุ่นไม้นี้มาเนี่ย เรื่องราวภายในครอบครัวเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ ตั้งแต่มีหุ่นไม้นี้มาตั้งโชว์อยู่นะครับคุณพ่อพี่จิ๊บกับคุณแม่เนี่ย ก็เริ่มทะเลาะกันมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณจิ๊บเล่าว่าก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากนะครับก็เหมือนเถียงกันประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรแบบถึงขั้นแบบ ทุบตีทำร้ายร่างกายอะไรกันไม่มีนะครับ แต่ตั้งแต่ได้หุ่นไม้นี้มานะครับ ก็เริ่มมีปากเสียงที่หนักขึ้นครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณจิ๊บเขาก็ยังประมาณสักม หนึ่ง ประมาณม หนึ่ง ม สอง ได้นะครับ คุณจิ๊บก็จำความได้แล้วก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เถียงกันบ้างอะไรบ้างนะตั้งแต่มีหุ่นไม้นี้มานะครับก็คือเหมือนกับว่าคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยพูดอะไรไปเนี่ยก็ไม่เข้าหูคุณแม่เลยสักอย่างครับ ก็คือ คุณแม่เนี่ยเปลี่ยนไป มีอารมณ์ร้อนมากขึ้นพูดจาอะไรแบบผิดหูนิดเดียวนี่ก็อารมณ์ขึ้นแล้วนะครับก็คือเป็นคนโมโหง่ายทันทีเลย แล้วแต่ละครั้งนะครับก็คือจะ ถือของอยู่ในมือตลอดเลยนะครับเหมือนกับว่าคุณพ่อพูดอะไรมาเนี่ยคุณแม่ก็จะพยายามแบบเหมือนจะ ทำร้ายร่างกายคุณพ่อนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย คุณจิ๊บเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคุณแม่ต้องแบบ โมโหอะไรขนาดนี้ด้วยก็ด้วยความเป็นเด็กด้วยนะพอคุณพ่อคุณแม่เถียงกันเนี่ยคุณพี่จิ๊บเนี่ยเขาก็ ร้องไห้วิ่งเข้าห้องนอนไปนะครับ ก็คือแบบมันเสียงดังอะไรด้วยนะครับแล้วก็แบบ ขึ้นเสียงกันแบบหนักหน่วงนะครับก็เถียงกันแบบหนักเลย จนครั้งหนึ่งครับที่พี่จิ๊บจำได้อย่างแบบไม่ลืมเลยนะครับ คือ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเถียงกันอยู่นะครับ ในขณะนั้นเนี่ย คุณแม่กำลังเหมือนกับว่าทำกับข้าวอยู่นะครับก็อยู่ในโซนห้องครัว เหมือนกับว่าคุณพ่อเนี่ยลืมซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่ให้คุณแม่ทำกับข้าวเนี่ย แล้วคุณแม่ก็แบบตวาดเสียงขึ้นมาเลยว่า ทำไมเธอไม่ซื้อของนี้มาด้วยอะไรประมาณนี้นะคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าลืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อให้ใหม่แล้วกันเดี๋ยวลงไปแป๊บเดียวเองนะ คือร้านค้าเนี่ยร้านกับข้าวเนี่ยมันก็อยู่แค่ข้างล่างคอนโดนะครับก็ไม่ได้ไกลมาก นะ แต่ด้วยความที่เหมือนอารมณ์ร้อนนะครับเหมือนอารมณ์คุณแม่เนี่ยร้อนมากเหมือนโมโหอยู่ตลอดเวลานะครับในขณะนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยถือเขียงอยู่นะครับ ที่มันเป็นเขียงไม้สี่เหลี่ยมๆอะนะ หนาๆหน่อยแต่เป็นสี่เหลี่ยม คุณแม่เนี่ยเดินถือเขียงนั้นน่ะเอามาฟาดหัวคุณพ่อครับเลือดตกเลยแบบ คือคุณพ่อเนี่ยหัวแตกเลยนะครับพอคุณพ่อหัวแตกเนี่ย คุณพ่อก็เอามือกุมหัวไว้นะครับแล้วก็แบบ เธอทำฉันขนาดนี้เลยเหรอก็พูดไปนะว่าเออเธอทำฉันขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมเธอต้องตีฉันด้วยเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเอาตัวเองนั้นนะไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อไปเย็บหัวไปทำแผลนะครับในขณะที่ คุณพ่อเนี่ยกำลัง หยิบข้าวของอยู่หยิบกระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถเนี่ย ก็เห็นคุณแม่เนี่ยเดินเข้าห้องน้ำไปในจังหวะที่คุณพ่อเนี่ยกำลังจะเดินออกจากห้องนะครับมันต้องผ่านห้องน้ำคุณพ่อเนี่ยก็เห็นคุณแม่เนี่ยที่ยืนอยู่ในห้องน้ำตอนนั้นเนี่ย ซึ่งมือของแม่เนี่ยเลอะเลือดของคุณพ่ออยู่นะ แล้วก็เอาเลือดที่เลอะอยู่ที่มือนั้นนะเอามาป้ายตรงปากครับ ก็คือเหมือนแบบ ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วก็มองตัวเองแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะแล้วก็เอามือป้ายปาก ซึ่งมือนั้นก็เปื้อะเลือดคุณพ่ออยู่แบบเต็มมือนะครับแล้วเลือดที่เลอะมืออยู่นั้นน่ะมันก็เลอะปากเลอะใบหน้าของคุณแม่ด้วย และในขณะที่คุณพ่อน่ะมองเข้าไปนะครับก็เห็นคุณแม่นั้นน่ะแลบลิ้นออกมาเลียเลือดของคุณพ่อที่มือ แล้วก็แบบเหมือนกับพยายามทำความสะอาดมือตัวเองอ่ะด้วยลิ้นนะครับ ก็คือไม่ได้ล้างมือในห้องน้ำนะก็คือเอาแบบลิ้นเนี่ยเลียตรงมือนะครับ แล้วก็ มีใบหน้าที่แบบน่ากลัวครับเหมือนไม่ใช่คุณแม่เลย แบบยืนยิ้มอยู่งั้นแล้วก็เลียมือทำความสะอาดมือไปด้วยนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณพ่อเห็นนะครับคุณพ่อแบบตกใจมากนะครับว่าเอ้ย แม่เธอแกเป็นอะไรเนี่ยทำไมแกทำแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้พูดออกไปนะด้วยความตกใจนะครับคุณพ่อเนี่ยก็เลยรีบออกไปซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพี่จิ๊บเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านนะครับพี่จิ๊บไปเรียนพอคุณพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ยไปทำแผลไปเย็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็แวะไปรับพี่จิ๊บแล้วก็พาพี่จิ๊บน่ะไปหาคุณย่านะครับก็คือไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้เข้าคอนโดนะครับก็เลยไปที่บ้านคุณย่าก็คือแม่ของพ่อพี่จิ๊บนะครับ ก็ไปเล่าให้คุณย่าฟังว่าเนี่ยโดนคุณแม่เนี่ยตีเอาเขียงเนี่ยตีหัวจนแตกเลยแล้วก็เล่าให้แม่ฟังนะครับ ก็คุณย่าเล่าให้คุณย่าฟังว่าเนี่ยเมียตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้นะด้วยความที่คุณย่าเนี่ย ค่อนข้างจะมีอายุแล้วนะชราแล้วล่ะ ก็เลยถามคุณพ่อไปครับว่า เออเนี่ย พักหลังเนี่ยแกไปเอาอะไรมาที่บ้านหรือเปล่าไอ้ของที่แกไปชอบซื้อชอบอะไรเนี่ยไปซื้ออะไรมาแล้วแบบมีอะไรตามมาหรือเปล่า ก็คือพูดไปใน ในแนวสิ่งลี้ลับนะ เพราะก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เคยลงไม้ลงมือ นะครับส่วนมากก็จะแค่เถียงกันแล้วก็เงียบกันไป นะครับก็คือไม่เคยแบบลงไม้ลงมือกันขนาดนี้นะครับ คุณย่าเนี่ยก็ได้บอกคุณพ่อนะครับในวันนั้นน่ะ คุณย่าได้บอกคุณพ่อว่าเนี่ยเออ แกไปเอาอะไรมาแกไปซื้ออะไรมาหรือเปล่าที่แบบมีเจ้าของเนี่ยเขา ไม่ชอบใจไม่พอใจหรือเปล่า นะจะมาทำครอบครัวแกพังพินาศหรือเปล่า คุณพ่อก็นึกอยู่นานครับ ก็นึกขึ้นได้ว่าเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเพิ่งไปซื้อหุ่นไม้ ที่เป็นหุ่นไม้แกะสลักมาเป็นผู้หญิงยืนพนมมือ ก็เล่าให้คุณย่าฟังนะครับคุณย่าก็บอกเออไหนลองเอาหุ่นนั้นไปไป ไว้วัดสิอืมไปแบบให้อยู่ห่างๆและด้วยความที่คุณพ่อเนี่ย เขาก็ไม่ได้ค่อยเชื่อเรื่อง แบบนี้สักเท่าไหร่นะเขาก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะเพราะคุณพ่อเนี่ยตั้งแต่เด็ก เลยนะไม่เคยเจอภูตผีวิญญาณอะไรทั้งหลายเลยนะครับ คุณพ่อก็ไม่ค่อยเชื่อนะก็แค่เอออหอหมกกับคุณย่าไปว่าเดี๋ยวจะลองไปทำตามดูพอหลังจากนั้นครับหลังจากที่คุยกับคุณย่าเสร็จนะแล้วก็กลับบ้าน พาพี่จิ๊บเนี่ยกลับบ้านด้วยก็เห็นคุณแม่เนี่ยกำลังจะเตรียมกับข้าวนะครับก็คือทำกับข้าวเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็เรียกคุณพ่อพี่จิ๊บกับพี่จิ๊บเนี่ยมาทานข้าวกัน ก็คืออาการปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณแม่เนี่ยก็เรียกเธอมามากินข้าวกัน ด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเพิ่งหัวแตกมานะเพิ่งโดนคุณแม่เนี่ยเอาเขียงตีหัวแตกเนี่ย คุณพ่อก็ไม่กล้าพูดอะไรนะครับ ก็เลยทำตาม แบบไปนั่งกินข้าวอะไรก็บอกพี่จิ๊บเนี่ยไปล้างไม้ล้างมือล้างเท้ามาทานข้าวกันนะครับแล้ว คุณพ่อเนี่ยด้วยความอึดอัดนะอยากรู้ว่าเมียตัวเองนั้นเป็นอะไรนะครับ ก็เลยถามไปว่า เธอ เธอตีฉันทำไม อืมเธอตีฉันทำไมอะไรประมาณนี้นะว่าฉันไปทำอะไรให้เธอแบบโมโหขนาดนั้นเหรอเธอถึงต้องแบบ ทำให้ฉันเลือดตกยางออกนะครับคุณแม่พี่จิ๊บเนี่ยก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ประโยคนี้ครับ ประโยคที่ทำให้คุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยแบบมีแนวคิดเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าในจังหวะนั้นเนี่ยคุณพ่อพี่จิ๊บจำสายตาได้นะครับว่าสายตาไอตอนตีอ่ะตอนที่หยิบเขียงมาตีคุณพ่อนะสายตาไม่ใช่คุณแม่เลย มันต่างกับ สายตาที่พูดคุยกันตอนนี้ คุณพ่อก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าต้องเป็นไอ้หุ่นไม้ตัวนี้แน่เลยเพราะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเราทะเลาะกันบ่อยมากเราเถียงกันบ่อยมากนะคุณแม่พี่จิ๊บเนี่ยก็เสนอความคิดเห็นนะครับว่าเออพ่อ ฉันว่าเนี่ยแกเอาไปไว้วัดดีกว่าอย่าอย่าให้มันมาอยู่ในบ้านเราเลยนะ ก็คือถ้าเอามาไว้ที่บ้านเราเนี่ยแล้วเกิดเรื่อง แบบนี้บ่อยๆเนี่ย ฉันว่าไม่แกก็ฉันเนี่ยต้องตายกันไปข้างหนึ่งคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ย ก็ตัดสินใจนะครับระหว่างกินข้าวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะ เอาไปไว้ที่วัดแล้วกันเอาไปถวายวัดซึ่งคืนนั้นเองครับ ในระหว่างที่นอนอยู่ นะต้องบอกก่อนครับว่าไอ้หุ่นไม้ตัวนี้มันอยู่ในห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ซึ่งมันจะมีเตียงนอนประมาณหกฟุตได้ แล้วก็มีที่นอนอ่าที่นอนที่เป็นฟูกกันอย่างเดียวนะวางอยู่ที่พื้นเพื่อให้พี่จิ๊บนอนนะครับซึ่งไอ้หุ่นไม้ตัวเนี้ยมันก็อยู่ข้างชั้นทีวีถูกไหม แล้วชั้นทีวีเนี่ยก็อยู่ตรงปลายเท้าคือในขณะที่นอนอยู่นะครับความรู้สึกของคุณพ่อนะ ก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนยืนมองอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่แบบ คิดไปทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เขาก็คิดว่าไอ้หุ่นไม้ตัวนี้มันเป็นลักษณะคนไงมีดวงตามีใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะคิดไปได้ว่าไอ้หุ่นไม้ตัวนี้มันยืนมองอยู่นั่นแหละซึ่งไอ้ความรู้สึกที่เหมือนมีคนยืนมองอยู่ตลอดเวลานั้นน่ะ มันก็อยู่นานมากนะครับ จนคุณพ่อนั้นพลอยหลับไป แล้วพอคุณพ่อหลับไปนะครับในคืนนั้นเองนะคุณพ่อก็ฝันครับว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งครับใส่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างแบบมาจากยุคก่อนอ่ะเป็นชุดจักรๆวงๆเลยนะครับมี กำไลทองเครื่องทองอะไรอย่างเงี้ย คือชุดหนังจักรๆวงๆตอนเช้าอ่ะถ้าเพื่อนๆเคยดูนะครับก็จะ มีพวก เครื่ององค์ทรงทองอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ ก็แบบนั้นแหละครับ เป็นผู้หญิงมวยผมนะครับ ก็ยืนอยู่ตรงปลายเท้าแล้วก็ ในความฝันของคุณพ่อนะ ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ที่ปลายเท้านะครับ แล้วก็ชี้นิ้วมาที่คุณพ่อ แล้วก็พูดว่า
มึงเอากูมาวางที่ปลายเท้าทำไม
พอคุณพ่อได้ยินเท่านั้นแหละครับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเลยเพราะในฝันเนี่ยคุณพ่อบอกว่ามันชัดเจนมากนะครับก็คือเป็นผู้หญิง ใส่ชุดจักรๆวงๆยืนชี้นิ้วเข้ามาแล้วคุณพ่อเนี่ยพอสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับคุณพ่อก็มองไปจุดที่ หุ่นตุ๊กตาไม้นั้นนะยืนอยู่นะครับ แล้วก็บวกกับความฝันเมื่อกี้ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อก็เริ่มกลัวนะครับ ก็เลยแบบยกมือขึ้นพนมมือแล้วก็แบบ ถ้าลูกผิดนะลูกขอโทษขอขมานะที่นี้นะขออภัยด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาหุ่นเนี้ยไปไว้ที่ที่เหมาะสมประมาณนี้นะครับ คือเรื่องเนี้ย มันก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะที่พี่จิ๊บเล่าให้ฟังนะครับพี่จิ๊บก็ยังเด็กอยู่ก็ รับฟังมาจากคุณพ่อมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดให้ผมฟัง พอคืนนั้นเนี่ยคุณพ่อยกมือ ขึ้นมาพนมขอขมาขออภัยแล้วเนี่ย คุณพ่อก็ล้มตัวนอนต่อแล้วก็หลับไปปกติเลยพอรุ่งเช้านะครับตื่นขึ้นมาคุณพ่อก็ อาบน้ำแต่งตัวเนี่ยเพื่อจะไปทำงานแต่คุณพ่อเนี่ยก็อุ้มตุ๊กตาไม้ตัวเนี้ยลงไปด้วยนะครับพอคุณพ่อเนี่ยกะว่าไปทำงานแล้วพอเลิกงานเสร็จเนี่ยก็จะเอาตุ๊กตาตัวเนี้ยไปไว้ที่วัดนะครับ คุณพ่อก็อุ้มไปนะครับไปไว้ที่รถไปไว้ที่รถอะไรเสร็จนะครับ ก็ขับรถไปทำงานนะครับพอไปถึงที่ทำงานก็ทำงานตามปกติครับคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ย เขาจะเลิกงานประมาณสามโมงครึ่งนะครับ พอเลิกงานออกมานะครับ มันก็มีเหตุที่เหมือนกับว่า ไม่อยากให้คุณพ่อพี่จิ๊บนั้นนะเอาตุ๊กตาไม้ตัวเนี้ยไปไว้ที่วัด พอคุณพ่อพี่จิ๊บลงมาจากที่ทำงานนะครับจากตึกที่ทำงานเนี่ย ก็เห็นรถตัวเองนั้นยางแบนสองล้อครับคือล้อหลังสองล้อคุณพ่อพี่จิ๊บก็ต้องเสียเวลานะ จ้างช่างมาเปลี่ยนยางอะไรแบบนี้อีกนะ ก็คิดในใจว่าเออ ขับรถมาจอดที่ตรงเนี้ยเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยยางรั่วเลยสักครั้งทำไมวันนี้อุ้มตุ๊กตาไม้ตัวนี้มาด้วยแล้วยางถึงรั่วนะ มันก็เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้นะครับ แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อพี่จิ๊บเนี่ยก็ได้เอาตุ๊กตาไม้ ตัวเนี้ยไปไว้ที่วัดได้สำเร็จนะครับ ก็เอาไปไว้ที่วัดไปบริจาคไว้นะครับ แล้วตุ๊กตาไม้ตัวนี้ก็อยู่ที่เชิงบันไดนะครับตรงที่เขาถอดรองเท้าแล้วก็ ขึ้นไปศาลาเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรม เนี่ยตุ๊กตาไม้ตัวนี้อยู่ที่จุดนั้นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือศาลาจะไม่มีตุ๊กตานะครับ ก็คุณพ่อก็ไปบริจาคแล้วก็ เจ้าอาวาสวัดเนี่ยก็เอาตุ๊กตา ไหว้ตัวเนี้ยมาไว้ตรง ทางขึ้นศาลานะครับ คุณพ่อก็ ถวายให้วัดไป หลังจากที่ถวายไปแล้วครับบ้านของพี่จิ๊บเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยทะเลาะกันเลยพูดกันดี พ่อพูดผิดนิดผิดหน่อยเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้หัวร้อนอารมณ์รุนแรงอีกแล้วนะคือ เท่าที่ผมฟังพี่จิ๊บเล่าเนี่ยคือผมก็วิเคราะห์ได้นะครับว่ามันอาจจะเป็นพลังงานลบหรือเปล่าจากหุ่นไม้ตัวเนี้ย ที่ประมาณว่าคุณพ่อเนี่ย เขาวางผิดที่ผิดตำแหน่งหรือเปล่า นะ เพื่อนๆว่ากันยังไงครับคิดว่าเป็นแบบไหน แต่ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยน่าจะเอาตุ๊กตาไม้ตัวเนี้ยไปวางผิดที่ผิดตำแหน่งนะครับเพราะคุณพ่อพี่จิ๊บเนี่ยเอาไปวางที่ปลายเท้าเตียงนอนถูกไหมครับ สิ่งลี้ลับสิ่งที่แฝงอยู่ในตุ๊กตาไม้ตัวนั้นเนี่ยอาจจะไม่ชอบใจก็เป็นได้นะครับ เรื่องของพี่จิ๊บก็มีประมาณนี้นะครับ และถ้าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะทำกันยังไงครับ ได้สิ่งของมาสิ่งที่ถูกอกถูกใจเลยสิ่งที่ชื่นชอบ แต่กลับมีพลังงานลบหรือพลังงานลี้ลับเนี่ย ตามกลับมาด้วยเนี่ย เพื่อนๆยังจะเก็บไว้อยู่ไหมหรือจะเอาไปถวายวัดหรือจะเอาไปไว้ที่ที่เหมาะสมกว่าที่บ้านของเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนกันครับ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับหรือว่าถ้าตอนนี้ที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยมีตุ๊กตาที่ยืนพนมมืออยู่เนี่ย เพื่อนๆมั่นใจไหมครับว่า ไม่มีอะไรสิงสู่อยู่ในตุ๊กตาตัวนั้น และท้ายคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็ส่งเรื่องมาได้ที่อีเมลที่อยู่ใต้คลิปนี้ และถ้าใครต้องการจะติชมหรือจะแนะนำอะไรก็เมนไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ทุกๆคอมเมนต์ของเพื่อนเนี่ยมีความหมายกับผมนะครับ และผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ครับ และถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยครับ และท้ายนี้ขอบคุณครับ